เคียแนน ดิวเบอรี่ฮอลล์เด็กปั้นจากเลสเตอร์ซิตี้อะคาเดมี่ฉลองวันเกิดครบรอบ 22 ปีไปเมื่อ 6 กันยายนที่ผ่านมา มิดฟิลด์ตัวรับวัย 22 เริ่มเป็นนักเตะฝึกหัดของเลสเตอร์ตั้งแต่อายุ 8 ขวบ ตลอดระยะเวลา 14 ปีที่ผ่านมา เขาฝึกฝนอย่างหนักจนได้รับรางวัลจากการพยายามโดยการได้ประเดิมสนามในศึกพรีเมียร์ลีกเป็นนัดแรกไปแล้วในเกมพบกับนอริชซิตี้เมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมา ดิวเบอรี่ฮอลล์เซ็นสัญญานักเตะอาชีพกับเลสเตอร์เมื่อปี 2017 ก่อนประเดิมสนามให้กับเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่เป็นนัดแรกเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2020 โดยลงเล่นในฐานะตัวสำรองแทนที่ของเคลิซี่ อิเฮนาโชในเกม FA คัพรอบ 4 ทีมที่จิ้งจอกสยามเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดเป็น 1-0 ก่อนที่อีก 2 วันต่อมาจะถูกปล่อยให้กับแบ็กพูลยืมตัว หลังจากกลับมาจากการยืมตัวกับแบ็กพูล ดิวเบอรี่ฮอลล์พิสูจน์ตัวเองให้กับเบรนท์ ร็อดเจอร์ได้เห็นแล้วว่าเขาดีพอที่จะเป็นกำลังเสริมให้กับชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้จนได้ลงประเดิมสนามในศึกพรีเมียร์ลีกนัดแรกในเกมบุกชนะนอริชซิตี้ 2-1 ผมมีความสุขมันยอดเยี่ยมมากๆผมอยู่กับทีมมาตั้งแต่ 8 ขวบที่นี่คือทีมบ้านเกิดผม ผมทำงานอย่างหนักเพื่อมาถึงจุดนี้มันถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือผมสำหรับเส้นทางอันยาวไกลและหวังว่านี่จะเป็นแค่จุดเริ่มต้น เจมี่ วาร์ดี้นำทัพ 24 นักเตะเลสเตอร์ซิตี้ลุยศึกยูฟ่ายูโรปาลีกโดยรายชื่อที่ขึ้นทะเบียนกับทางยูฟ่าไม่มีรายชื่อนักเตะที่มีปัญหาการบาดเจ็บอย่างเวสลีย์ โฟฟาน่า เจมส์ จัสติน และนอมปลิตเมนดี้ที่เพิ่งเรียกความฟิตกลับมาก่อนหน้านี้ ส่วนตัวหลักคนอื่นยังอยู่กันครบถ้วนนำโดยเจมี่ วาร์ดี้ แคสเปอร์ ชไมเคิล ชากราโซยุนซู ยูริ ติลมอง เคลิเซ่ อิเฮนาโช และกลุ่มนักเตะใหม่อย่างไรอันเบอร์ทราน ยานิกเวสเตอร์การ์ด บูบาการี ซูมาเร่ และแพสันดากา รายชื่อ 24 นักเตะเลสเตอร์ซิตี้ชุดลุยศึกยูฟ่ายูโรปาลีก ผู้รักษาประตู แคสเปอร์ ชไมเคิล แดนนี่ วอร์ด เอลดิน ยาคูโปวิช กองหลัง ชากราโซยุนซู ไรอันเบอร์ทราน จอห์นนี่ อีแวน ลุคโทมัส ฟิลิป เบนโควิด ยานิก เวสเตอร์การ์ด ทิโมธี คาสตานเย่ ริคาโด เปเรรา และเดเนียล อามาตี กองกลาง ฮาวิบาน ยูริ เตลมอง เจมส์ แมดดิสัน มาร์ค อัลไบรตัน บูบาการี ซูมาเร่ ฮัมซา ชาวดรี คีแลน ดิวเบอรี่ฮอล บิลเฟรด เอดิดี กองหน้า เจมี่ วาร์ดี้ ปสันดาก้า เคเลซี่ อิเฮนาโช และอาโยเซ่ เปเรส ไม่น่าเชื่อเปิด 8 สถิติตัวเลขที่น่าสนใจหลังพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะไปแล้ว 3 เกม เปิดสถิติต่างๆ ทั้งการผ่านบอล โอกาสยิงประตู กองหลังจอมเคลียร์บอล หรือนักเตะล้ำหน้า หลังศึกฟาดแข้งพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2021-2022 ผ่านไปแล้ว 3 เกม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกลงสนามฟาดแข้งไปแล้ว 3 นัด ซึ่งอย่างที่รู้กัน สเปอร์ชนะ 3 เกมรวดมี 9 แต้มนำเป็นจ่าฝูงในเวลานี้ ส่วนดาวซัลโวของลีกกลายเป็นมิคาเอล อันโตนิโอ หัวหอกจากเวสต์แฮมที่นำอยู่ โดยซัดไปแล้วถึง 4 ประตู ส่วนปอล ป็อกบากองกลางจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กลายเป็นนักเตะจอมแอสซิสต์หลังจากให้เพื่อนยิงไปแล้วถึง 5 ครั้ง ทว่านอกจากสถิติเหล่านี้แล้วยังมีสถิติอื่นๆ รวมถึงตัวเลขที่น่าสนใจอย่างมากในศึกพรีเมียร์ลีก 3 นัดที่ผ่านมา เรารวบรวมมาให้ชมกันครับ การผ่านบอล อันดับ 1 อดัมเวสเตอร์จากไบรตัน 272 ครั้ง อันดับ 2 ชากราโซยุนซูจากเลสเตอร์ 263 ครั้ง อันดับ 3 มี 2 คน เดเนียลอามาตีจากเลสเตอร์ 241 ครั้ง และรูเบน ดิอาร์จากแมนซิตี้ 241 ครั้งเท่ากัน อันดับ 5 ลุคไอลิงจากลีดยูไนเต็ด 236 ครั้ง การครอสบอล อันดับ 1 เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จากลิเวอร์พูล 31 ครั้ง อันดับ 2 ปาสคาล กรอสจากไบรตัน 29 ครั้ง อันดับ 3 คอสตาซิมิคาจากลิเวอร์พูลและเจมส์วอร์ดพราวจากซัตแฮมป์ตัน 25 ครั้ง อันดับ 5 เดอะไวท์แม็กนิวจากเบอร์สลีย์ 24 ครั้ง โอกาสยิงประตู อันดับ 1 มิเชล อันโตนิโอจากเวสต์แฮม 16 ครั้ง อันดับ 2 โมฮัมเหม็ด ซาลาห์จากลิเวอร์พูล 13 ครั้ง อันดับ 3 ลาอูล คิมิเนสจากวูฟและซาดิโอ มาเน่จากลิเวอร์พูล รวมไปถึงอาดามาตราโอเล่จากวูฟแฮมป์ตัน 12 ครั้ง อันดับ 1 มี 5 คน แดนนี่อิงจากแอสตันวิลล่า ลาอูล คิมิเนสจากวูฟ อาดามาตราโอเล่จากวูฟ เจมี่ วาร์ดี้จากเลสเตอร์ซิตี้ และอลันแซงแม็กซิแมงจากนิวคาสเซิล 4 ครั้ง การแท็กเกิล อันดับ 1 เซซ่า อัสปลิกวต้าจากเชลซี และเซอร์กี้คายอสจากเบรนท์ฟอร์ด 15 ครั้ง อันดับ 3 อัลลันจากเอเวอร์ตัน 12 ครั้ง อันดับ 4 มิเกล อัลมิรอนจากนิวคาสเซิลและท็อดแคนเวลจากนอริช 11 ครั้ง การบล็อก อันดับ 1 ร็อบโฮลดิ้งจากอาร์เซนอล 9 ครั้ง อันดับ 2 เฟเดริโก เฟอร์นันเดสจากนิวคาสเซิล 8 ครั้ง อันดับ 3 เชน ดัฟฟี่จากไบรตัน ดาวิสัน ซานเชสจากสเปอร์ และเจมส์ ทาคอฟสกี้จากเบอร์สลีย์ 5 ครั้ง การโหม่งสกัด อันดับ 1 เชนดัฟฟี่จากไบรตัน 14 ครั้ง อันดับ 2 เบนกิฟสันจากนอริช 13 ครั้ง อันดับ 3 เอริกไดเออร์จากสเปอร์ เฟเดริโก เฟอร์นันเดสจากนิวคาสเซิล และอดัมมาซิน่าจากวัตฟอร์ด 10 ครั้ง ผู้รักษาประตูจอมเซฟ อันดับ 1 อูโกโยริสจากสเปอร์ 12 ครั้ง อันดับ 2 โชเซ่ชาจากวูฟ อิลลันเมสลีเย่จากลีด และนิกโป๊ปจากเบอร์สลีย์ 11 ครั้งเท่ากัน อันดับ 5 ดาวิด ดิเคอาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 10 ครั้ง